对呀，4点到吗？
ที่เป็นคลิปขาย
ไม่ได้กินข้าวกับเราใช่ไหมเราจะกินข้าวกับ
ข้าว ไปด้วยกัน
รถเราด้านไหนสรุป
รอบก่อนเราถ่ายเป็นแนวนอนใช่ไหม
ครับผม ตัวซูม ถ้าตัวซูม200
คุณญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันค่ะ
ที่น่าจะบันทึกไว้ครับ นอกจากในเรื่องของกีฬาแล้วครับ ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในระดับโลกหรือในระดับประเทศก็ตามนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวมี story นะครับ ที่ควรค่าแก่การบันทึกไว้นะฮะจดจำแล้วก็ ส่งต่อหรือสืบทอด นะฮะ ในยุคสมัยนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเช่นนี้ครับ
เห็นดีไซน์สวยงามไปแล้วนะครับ สวยไหมครับ โดดเด่นสวยงามทันสมัยนะครับ จุดที่เห็นในวิดีโออันดับแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของดีไซน์ที่ปรับโฉมใหม่ไม่เหมือน Find X รุ่นก่อนๆหน้าหลากหลายรุ่นเลยนะครับ รุ่นนี้อัปเกรดใหม่นะครับ อยู่ในมือผมตรงนี้นะครับ การจัดวางเลนส์กล้องที่เห็นในวิดีโอชัดๆเลยก็คือเราย้ายเลนส์กล้องกลมตรงกลางมาอยู่ที่มุมบนด้านซ้ายแล้วนะครับ รองรับการจับที่ถนัดมือมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะจับแนวตั้ง หรือว่าเล่นเกมแนวนอนนะครับ ก็จะไม่ติดเรื่องของนิ้วที่สรีรศาสตร์เราจะจับฝาหลังของสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ เรียกว่าปรับโฉมให้การจับโมดูลกล้องเนี่ยทันสมัยมากยิ่งขึ้นโฉบเฉี่ยวแล้วก็เรียกว่าถือไปไหนรู้เลยว่านี่คือรุ่นใหม่ของ OPPO รุ่น flagship ที่สุด OPPO Find X9 Series นั่นเองนะครับ
สองคน รักตลอดไป เมื่อไรที่ได้รักยาวนานจะมอบแหวนแทนรักนิรันดร์ ถ้าวันรักของเธอกับฉันเริ่มนี้เลยได้ไหม
ฉัน ไป
ไป
พอเราไปตาม สองคนนี้ถ่ายเลย เป็นนักข่าวเหรอ เอาคือ
อุ้มแล้ว
ไหวไหมไหวไหม
<laughs>
เพื่อนมั่นใจ
เพื่อนมั่น
แต่ย่ามองบน
นั่นเลยแกว่าเธอทำได้
เราต้องเดบิวต์เป็น
นี่ไง
เราก็ไปเราต้องเดบิวต์เป็น T-Pop วงใหม่ของไทย
ให้ย่าเป็นสายน้อง
ใช่
ให้คิมเป็นสายเต้นแล้วกัน
คิมเขาจะเป็น visual วง
โอเค เตรียมตัวนะคะทุกคน ปีหน้า
ปีหน้าสามารถไหมสามารถไหมสามารถไหม สามารถทำได้ไหม
อันนี้
เอาจริงเอาจริงเอาจริงนะเนี่ย
สามารถไหมเออดูนะ
ไม่นะ
ได้
ได้
อนาคตมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน
ไม่ปิดกั้นไม่ปิดกั้น
ไม่ปิดกั้น
แต่ที่แน่นอนคือเพื่อนต้องมาถามเราก่อน
เรา support กันซึ่งกันและกันค่ะเพื่อนว่าอะไรย่าก็ตามนั้น
เพื่อน
ค่ะ